วันนี้นะครับผมก็จะมาฟาร์มให้เลเวลตันนะครับ ซึ่งมันเพิ่มมาแค่ 50 เลเวลเองอะนะ มาดูกันซิว่าการฟาร์มครั้งนี้นะผมก็จะไปเจออะไรบ้าง โอเค อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับ ก็คือย้ายไปโลก 3 พอมาถึงโลก 3 แล้วเนี่ยผมก็ลืมเปลี่ยนผลนะครับ พอดีว่าเกาะแรกของโลก 3 เนี่ยมันมีที่เปลี่ยนผลอยู่พอดี เป็นที่ซื้อผลนะครับ ก็เลยเอาผลพระมาใช้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เรานะครับฟาร์มดีขึ้นนะ ต่อมานะครับผมก็มุ่งหน้ามาซื้อเรือนะ เพราะว่าถ้าไม่ซื้อเรือเนี่ยก็ไม่มีเรือนะครับ ก็เล่นที่อะไรของกูเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเกาะใหม่มันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็เลยกดเข้าไปที่เข็มทิศนะ ให้มันบอกทางว่าเกาะที่เราจะไปฟาร์มมันอยู่ตรงไหน ซึ่งมันก็บอกมานะครับ เป็นโอ้โห โคตรไกลเลยนะทุกคน ในระหว่างที่ผมขับเรืออยู่เนี่ย ผมคิดว่ากระดูกเนี่ยมันน่าจะทำประโยชน์ได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะเอากระดูกเนี่ยไปสุ่มนะครับ เผื่อจะได้ EXP คูณ 2 มาเยอะๆ พอมาถึงเกาะของมันแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเกาะอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ได้ทำการรีบมุ่งหน้าเพื่อที่จะเอากระดูกไปสุ่มเลยนะครับ แต่ก็ไม่ลืมที่จะเก็บกล่องนะครับ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมีค่านะครับ ส่วนเรื่องการสุ่มว่าผมได้อะไรบ้างเนี่ย ผมก็จะไม่พูดมากแล้วกันครับ เพราะว่าขี้เกียจแล้วผมจะเร่งความเร็วให้ดูแล้วกันเนาะ ซึ่งการสุ่มครั้งนี้นะครับ ผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เพราะว่าได้ EXP คูณ 2 มาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับต่อไปก็ได้เวลามุ่งหน้าไปฟาร์มกันแล้วนะครับทุกคน และในระหว่างที่ผมกำลังหาอะไรดูในร้านค้าเนี่ย เจ้าทะเลมันก็เกิดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดได้ยังไงนะ เพราะว่าผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟมานะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟ VIP ซะด้วย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแบบเกิดเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ผมคิดว่ามันน่าจะต้อง on เซิร์ฟไปสักพักหนึ่งมันถึงจะเกิดนะ แต่นี่ไม่เลยนะครับ ผมยัง on เซิร์ฟไม่ถึง 5 นาทีเลยด้วยซ้ำมันก็เกิดซะแล้ว หรือว่าผมอาจจะดวงดีก็ได้ แล้วประเด็นมันอยู่ที่ผมใช้ผลพระสายผลในการตีซะด้วย แล้วหมัด superhuman เนี่ยมันก็ใช้ได้แค่ skill X นะ skill อื่นคือมันไม่โดนเลย สักพักเนี่ยผมก็ตีมันตายจนได้นะครับ แล้วดูมันให้เงินมาดิ 350,000 บวกกับเงินคูณ 2 ผมไปอีกโคตรเยอะนะครับ คือตีเจ้าทะเลตัวเดียวเนี่ยได้เกือบล้านเลยนะครับ เป็นอะไรที่แบบโคตรคุ้ม ในที่สุดเราก็มาถึงเกาะใหม่จนได้นะครับ เป็นเกาะที่ก็สวยอยู่พอสมควรเลยนะ ยิ่งอัปเดตยิ่งสวยขึ้นทุกทีนะครับ คนดูบรรยากาศสิครับ โคตรเข้ากับวันคริสต์มาสเลยอะแล้วผมก็มาเจอบอทที่ขายของ limited ท้ายปีอีกแล้ว มันจะมีทุกปีเลยเปล่าวะเนี่ย ผมคิดว่ามันจะหาไม่ได้ซะแล้ว แต่มันก็กลับมาอีกแล้วนะครับ แต่ผมก็มีหมดทุกอันแล้วนะ ไม่อยากจะโม้ แล้วก็เดินมาเจอกับบอทใกล้ๆอีกตัวนึงนะ ซึ่งมันก็ใช้ candy เหมือนกัน บอทตัวนี้เนี่ย มันจะมี EXP คูณ 2 แล้วก็รี stat รีเผาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ช่างมันเถอะครับ ตอนนี้นะครับผมก็สนใจแค่เลเวลอย่างเดียวนะผมก็ได้ทำการรับ quest แล้วก็จะมาฟาร์มนะครับผม แต่ว่าการฟาร์มของผมเนี่ยจะไม่ใช่การฟาร์มธรรมดานะ ผมก็จะใช้ bug ผลพระนะครับ เป็น bug ที่ทำให้หมัดเราใหญ่แล้วก็ตีได้ไกลแบบนี้นะครับ เป็น bug ที่เขายังไม่แก้ก็มีมานานแล้วนะ ซึ่งก็จุๆไว้นะครับทุกคน บอกเลยว่าเป็นการฟาร์มที่โคตรสบายเลยนะครับ เอาเป็นว่าผมจะตัดตอนฟาร์มออกไปเลยนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลย เดี๋ยวเราตัดไปดูอะไรที่น่าสนใจกันเลยดีกว่าครับ และผมก็เจอสิ่งที่น่าสนใจแล้วครับ นั่นก็คือร้านขายของตรงนี้เอง ซึ่งถามว่ามันน่าสนใจตรงไหนก็ดูนี่สิครับ นี่นะครับคงจะถูกใจสายทำลายล้างน่าดู ต่อมานะผมก็ได้เจออะไรที่น่าสนใจอยู่ก็ไม่รู้นะครับ มันมีเวลานับถอยหลังนะ ผมก็เลยแคปรูปเนี่ยไปถามน้องๆในกลุ่มดูนะครับว่ามันคืออะไร แล้วดูน้องๆที่ตอบมาครับ น้องเขาบอกว่าอีกสักแป๊บมันจะมีกล่องออกมา พอมันแตกเราจะได้ผลหลายๆอันเลย ผมก็เลยคิดว่าจะลองรอดูสักหน่อยนะครับ ถ้ามันได้นี่ก็คือคุ้มเลยนะ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต้องเห็นในสายตาตัวเองก่อนนะ เอาละครับผมก็จะได้เห็นแล้วว่ามันจะจริงหรือเปล่านะ ซึ่งปรากฏว่าก็มีกล่องตกออกมาจริงๆนะครับ แต่ว่าเราจะได้ผลเยอะจริงๆไหมก็ต้องมาลองดูนะครับ ก็รอมันแตกอยู่นะตอนนี้มันก็สั่นแล้วนะครับซีมันสั่นซีด <laughs> โอเคแล้วมันก็มีกล่องหนึ่งอันเด้งมานะครับ ดูซิว่าเราจะได้จริงไหม ก็ตัวละครเราก็จะทำการเปิดกล่องนะครับ แล้วสิ่งที่ได้ก็คือผลแสงอันเดียว วัดไหนบอกว่ามันมีหลายๆอันวะ ผมโดนน้องแกงและจังหวะนี้ ต่อไปผมก็จะไปทำภารกิจของผมเองนะครับ ก็คือทำให้หลอดสีม่วงของเลเวลของเราเนี่ยมันตันนะครับ ซึ่งจะทำยังไงก็ติดตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถามว่าทำไปแล้วได้อะไรก็ตอบง่ายๆเลยครับว่าได้ความเท่ <laughs> เดี๋ยวทำไมเรือผมมันติดอยู่อย่างนี้ล่ะทีนี้ผมจะเข้ายังไงอ่ะ อ๋อ ก็คือการโซเข้าไปนี่เองเป็นไง ลืมบอกไปนะครับ ก่อนที่จะทำหลอดสีม่วงให้ตันเนี่ย ก่อนเราจะเลเวลสุดท้ายเนี่ย เราต้องทำให้เลเวลรองสุดท้ายเนี่ยให้มันเกือบเต็มก่อนครับ แล้วก็มุ่งหน้าตามผมมาเลยนะครับทุกคน ให้ทุกคนมารับ quest ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นบอสดาบคาเวนเดอร์นะทุกคน เป็นบอสที่ผมคิดว่าน่าจะเลเวลเยอะที่สุดในเกมแล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจระหว่างบอสแอดมินกับบอสตัวนี้นะครับว่าเวลอันไหนเยอะกว่ากัน แต่ทุกคนดูที่ EXP มันให้มาสิครับ 100 ล้านบวกกับ EXP คูณ 2 ของเราไปอีกบอกเลยว่าไม่ตันให้มันรู้ไปนะ ซึ่งการตีบอสครั้งนี้เนี่ยผมก็จะใช้ bug เหมือนเดิมนะครับ เป็น bug ที่แบบทำให้กำปั้นเราใหญ่อะทุกคน แล้วเราเป็นตัวเล็กนะครับ เราก็จะพิ้วหลบ skill ของมันได้ง่ายขึ้นนะครับ ดีกว่าเป็นพระเนาะโดน skill มันเต็มๆ แต่ก็ตัวนี้ครับก็สามารถใช้ฮาคิหลบได้อยู่นะ ต่อจากนั้นไม่นานนะครับ เราก็ตีบอสตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหลอดสีม่วงเนี่ยเต็มหลอดนะครับ บอกเลยว่าโคตรเท่นะ เอาไป act ได้เลย ก็คลิปในวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับหลบหน่อยหลบหน่อยขอเวลาเดี๋ยวให้ที่สปอนเซอร์ร้านคอมดีๆบริการหลังการขายโคตรดี มีคอมให้เลือกทุกสเปคราคาดีแถมยังมีบริการแบบผ่อน ถ้าใครสนใจร้านชื่อคอมนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย
เธอทำให้ใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากฉันเธอ